สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้ต้นฉบับมาจากช่อง Soul Alchemy โดยชื่อต้นฉบับของคลิปชื่อว่า If you talk to yourself like this, you'll have everything you want. Inner Dialogue Creates Reality ชื่อคลิปถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ ถ้าคุณพูดกับตัวเองแบบนี้ คุณจะได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการ บทสนทนาภายในสร้างโลกความเป็นจริง บทสนทนาภายในอาจเรียกได้ว่าเป็นเสียงที่เราพูดกับตัวเอง หรือเสียงที่อยู่ในหัวก็ได้นะครับ เราลองมาฟังเนื้อหากันดูนะครับว่าคลิปนี้เกี่ยวข้องกับอะไร การพูดกับตัวเองเป็นนิสัยที่ฝังลึกที่คนส่วนใหญ่พบว่าเป็นเรื่องยากที่จะเลิกทำได้ มันคือสิ่งที่เป็นธรรมชาติเหมือนการกินดื่มทั่วไป เราอาจไม่สามารถหยุดเสียงพูดคุยที่อยู่ภายในนี้ได้อย่างทันที อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้อย่างแท้จริง คือลักษณะและทิศทางของบทสนทนาที่อยู่ภายในตัวเรา เป็นเรื่องน่าประหลาดใจที่เราหลายคนไม่รู้ถึงผลกระทบอย่างยิ่งยวดของบทสนทนาภายในที่มีส่วนกำหนดสถานการณ์ในชีวิตของเราเอง โดยแก่นแท้แล้ว การสนทนาภายในของเราทำหน้าที่เสมือนดั่งรากฐานการดำรงอยู่ ดังเช่นมีสุภาษิตบทหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า ไม่ว่าคนเราจะมีความคิดแบบไหนในหัวใจ ตัวเขาก็จะเป็นไปในแบบนั้น แต่เราก็มักประสบความล้มเหลวในการตระหนักรู้ว่า ความคิดของเราเป็นสิ่งที่ถูกชี้นำโดยเส้นทางที่เราใช้ย่ำเดินไปบ่อยๆ เส้นทางที่ถูกสร้างขึ้นภายในด้วยคำพูดที่มีอยู่ในใจอย่างต่อเนื่อง หากเราปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตัวเอง และเคลื่อนไปสู่ทิศทางที่พึงปรารถนา เราจำต้องลดน้ำหนักของบทสนทนาเก่าๆนั้นออกไปเสียก่อน ในพระคัมภีร์กระบวนการนี้ได้รับการอ้างอิงว่าเป็นการละทิ้งคนเก่าและสร้างคนใหม่ขึ้นมาภายในจิตใจ สิ่งที่เราพูดสะท้อนมาจากความคิด การจะเปลี่ยนแปลงความคิดได้ เราต้องเปลี่ยนคำพูดของตัวเองเสียก่อน สิ่งนั้นก็คือคำพูดในใจที่เรายึดถือไว้ภายในตนเอง โลกที่เราอาศัยอยู่นั้นเป็นอาณาจักรแห่งความเป็นไปได้ อันไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ ทุกสิ่งที่เราดลบันดาลขึ้นมาในชีวิตนั้น เกี่ยวข้องเชื่อมโยงอย่างซับซ้อนกับการสนทนาในใจที่เรามีส่วนร่วมโดยไม่รู้ตัว แต่ในฐานะสิ่งมีชีวิตที่มีความเป็นอารยะ เราจำต้องรู้ทันการสนทนาเหล่านี้ และลงมือเปลี่ยนแปลงอย่างมีเป้าหมาย สิ่งที่เราพูดในใจดึงดูดเส้นทางในชีวิต บทสนทนาที่เรามีอยู่ในตัวเองนั้น มีบทบาทที่สำคัญมากในการกำหนดประสบการณ์ของเรา ตราบเท่าที่เรายังคงยึดมั่น บทสนทนาภายในไว้แบบเดิม ชีวิตส่วนตัวของเราก็จะยังคงหยุดนิ่งอยู่ในแบบนั้น การพยายามเปลี่ยนแปลงโลกภายนอก ก่อนที่จะให้ความสนใจในโลกภายใน ก็เหมือนกับการพยายามต่อสู้กับกฎแห่งธรรมชาติ เรามักจะปล่อยปละละเลยตัวเองไว้กับบทสนทนาลบๆ แต่บางคนก็ยังอุตส่าห์หวังว่าเราจะสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ด้วยการทำแบบนั้น โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่า บทสนทนาด้านลบในตัวเราเองเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดความผิดหวังและโชคไม่ดี มันอาจทำให้เราวนเวียนอยู่ในวัฏจักรที่ไม่จบไม่สิ้น โดยเชื่อว่าแหล่งที่มาของปัญหามาจากพลังงานที่อยู่ภายนอก แทนที่จะตระหนักว่าต้นกำเนิดปัญหาที่แท้จริงมาจากภายในตัวเราเอง ประสบการณ์ภายนอกเป็นเพียงภาพสะท้อนที่มาจากบทสนทนาและการพูดคุยในใจของเรา สิ่งที่เราจดจ่ออยู่ภายในจะปรากฏออกมาสู่ความเป็นจริงภายนอก เป็นเสียงสะท้อนความคิดและความเชื่อที่เรายึดถือ การสนทนาในใจในปัจจุบัน หากเต็มไปด้วยสิ่งที่เป็นลบ มันจะเคลื่อนไปสู่อนาคต ที่ทำให้เราต้องเผชิญกับความสูญเสียหรือสิ่งที่ไม่ต้องการ สิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริง คือการกระทำของเราในปัจจุบัน ที่แม้ว่าผลกระทบอาจจะยังมองไม่เห็นในทันที เราสามารถเรียกหาการเปลี่ยนแปลงได้ แต่ไม่ใช่ในแบบที่ส่งเสียงดังออกไป แต่เป็นความสนใจภายในที่เข้มข้น ผ่านทางการฟังอย่างตั้งใจ เหตุการณ์และความสัมพันธ์ในชีวิต ล้วนเป็นภาพสะท้อนของโลกภายในของเรา การพูดในใจจากพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความปรารถนาที่บรรลุผลแล้ว เป็นกุญแจสำคัญในกระบวนการสร้างอย่างตั้งใจ บทสนทนาภายในจะปรากฏออกมาเป็นเหตุการณ์รอบตัวที่เราเผชิญ ดังนั้น การจะมองเห็นและได้ยินในสิ่งที่เราปรารถนาจากภายนอก เราจะต้องมีจินตนาการและได้ยินมันจากภายในเสียก่อน ถ้าเรามีความเชี่ยวชาญ ศิลปะแห่งการควบคุมคำพูดภายใน เราจะค้นพบความตื่นเต้นในการพูดอย่างมั่นใจ ในสิ่งที่เราต้องการให้ปรากฏ ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นมาจริงๆ เป็นการเสริมความเชื่อให้หนักแน่นยิ่งขึ้น จนนำไปสู่การตระหนักรู้ การใช้จินตนาการอย่างจงใจจะช่วยเราเปลี่ยนแปลงและรับเอาพลังแห่งการสร้างสรรค์อันยิ่งใหญ่ของการพูดคุยจากภายใน จากอาณาจักรแห่งจิตใจและอารมณ์มาสู่อาณาจักรแห่งกายภาพ เป้าหมายของคุณคืออะไร มันสอดคล้องกับบทสนทนาภายในของคุณหรือไม่ การบรรลุเป้าหมายของคุณจำต้องใช้ความสามัคคีระหว่างบทสนทนาภายในและสภาวะที่คุณปรารถนา ก็เหมือนดังคนสองคนที่ไม่อาจเดินไปด้วยกันได้ หากไม่มีการทำข้อตกลงร่วมกัน บทสนทนาภายในของคุณจำเป็นต้องเห็นด้วยกับความเป็นจริงที่คุณปรารถนา การจะแก้ไขบทสนทนาภายในเพื่อที่มันจะได้กลายเป็นการสนทนาในอุดมคติที่สิ่งต่างๆได้บรรลุผลเรียบร้อยแล้วนั้น มีภูมิปัญญาโบราณได้เอ่ยถึงของขวัญสองประการที่ถูกส่งมอบมาให้แก่มนุษย์ นั่นก็คือจิตใจและคำพูดที่มีความทัดเทียมกับรูปแบบของความเป็นอมตะ เมื่อใช้อย่างถูกต้องของขวัญเหล่านี้จะนำทางเราไปสู่อาณาจักรอันศักดิ์สิทธิ์ที่เหนือกว่าขอบเขตทางร่างกาย ในปฐมกาลมีพระวจนะ และพระวจนะก็อยู่กับพระเจ้า และพระวจนะก็คือพระเจ้า คำพูดเป็นทายาทที่มาจากจิตใจ และมันมีแก่นแท้ของการสั่นสะเทือนที่สะท้อนก้องออกไปทั่วโลก ดึงดูดสิ่งต่างๆที่สอดคล้องกับความถี่ภายในของเรากลับคืนเข้ามาสู่ชีวิต บทสนทนาภายในของเราก็คล้ายกับพระวจนะของพระเจ้าที่เป็นสิ่งที่หล่อหลอมชีวิตที่เราได้สร้างขึ้นจากทั้งภายในตัวเราและสิ่งที่อยู่รอบๆ การบูรณาการคำพูดและจิตใจเป็นสิ่งที่สามารถให้กำเนิดชีวิตได้ ดังคำสอนที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณที่ได้กล่าวไว้ว่า ตัวคุณและบทสนทนาภายในของคุณเป็นหนึ่งเดียวกัน และการเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการเปลี่ยนแปลงบทสนทนาภายในของคุณ เพื่อที่จะบรรลุความปรารถนา คุณต้องทำให้แน่ใจว่าบทสนทนาภายในของคุณตรงกับความเป็นจริงที่ได้จินตนาการไว้ ดังที่พระคัมภีร์ได้เน้นว่าคำพูดนั้นอยู่ใกล้กับเรา มันอยู่ในปากและอยู่ใกล้หัวใจ เป็นการเสริมพลังเพื่อให้เราเลือกชีวิตเหนือความตาย เลือกความดีเหนือความชั่ว และพระพรเหนือคำสาป ความคิดของเราต้องจดจ่อไปยังสิ่งที่ดีงามและบริสุทธิ์ เนื่องจากอนาคตจะถูกสร้างขึ้นด้วยถ้อยคำอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งก็คือคำพูดที่อยู่ภายในของเรา ในหนังสือประทีปแห่งเอเชีย In the Light of Asia ได้กล่าวไว้ว่า ท่านเห็นท้องทุ่งนั้นหรือไม่ เมล็ดงาก็คือต้นงา เมล็ดข้าวโพดก็คือต้นข้าวโพด ความเงียบและความมืดก็รู้จักกัน ถ้อยคำเหล่านี้เผยเห็นความจริงอันลึกซึ้งว่าชะตากรรมของบุคคลเป็นสิ่งที่ถูกหล่อหลอมโดยต้นกำเนิดอย่างแท้จริง เฉกเช่นเดียวกับเมล็ดงาที่จะมอบต้นงาให้ และเมล็ดข้าวโพดที่ย่อมมอบต้นข้าวโพดให้เช่นเดียวกัน เมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จจะต้องถูกปลูกไว้ก่อน เพื่อที่จะสามารถเก็บเกี่ยวผลสำเร็จได้ หากเราปรารถนาความสำเร็จ เราต้องปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จนี้ไว้ในใจของเรา เราต้องทำการสมมุติและดำเนินชีวิต ประหนึ่งว่าเราได้ครอบครองมันเรียบร้อยแล้ว กุญแจสำคัญอยู่ที่แนวคิดที่เรายอมรับว่ามันคือความจริงภายในตัวเราที่ไม่จำเป็นต้องเหมือนกับข้อเท็จจริงภายนอกก็ได้ ข้อเท็จจริงภายนอกอาจไม่ตรงกับการสมมุติในตอนแรก แต่ด้วยการยึดมั่นในความเชื่อที่มีอยู่เอาไว้ ที่สุดแล้วมันก็จะสอดคล้องตรงกับความเป็นจริงของเราได้ ผลลัพธ์จะเป็นไปตามการสมมุตินั้น ไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก่อนการสมมุติ การเปลี่ยนแปลงคำพูดภายในของเรา คล้ายกับการสวมเครื่องแต่งกายใหม่ บทสนทนาภายในแม้ไม่มีใครที่ได้ยิน แต่มันก็จะส่งผลกระทบอย่างมากกับสถานะในอนาคต การจะทำให้ตัวตนในอุดมคติของเราเกิดมีชีวิตขึ้นมาได้ เราต้องกำหนดไว้ก่อนว่าเราอยากที่จะกลายเป็นใคร และสมมุติด้วยความรู้สึกว่าสิ่งที่ปรารถนานั้นได้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ผ่านการสมมุติที่เต็มไปด้วยความศรัทธานี้ ตัวตนในอุดมคติของเราจะเผยตัวออกมาสู่โลกความเป็นจริงในที่สุด จินตนาการให้ตัวเองเป็นคนที่คุณปรารถนาที่จะเป็น ยึดมั่นในความคิดนั้น ดังที่ชีวิตก็เป็นเหมือนสนามฝึกสำหรับการสร้างภาพผ่านทางจินตนาการ ขอให้คุณลองทดสอบพลังนี้และเป็นพยานให้กับตัวเองในการมองเห็นชีวิตที่สอดคล้องไปกับรูปแบบจินตนาการของคุณที่เผยตัวออกมา บทสนทนาภายในจะสามารถนำมาใช้เป็นเครื่องมือที่มีศักยภาพในทิศทางที่ถูกหรือผิดก็ได้ บทสนทนาภายในที่เป็นลบ โดยเฉพาะบทสนทนาที่เต็มไปด้วยความริษยาและความมุ่งร้าย จะสร้างเมล็ดพันธุ์ที่เป็นสนามรบหรือเรือนจำในอนาคตขึ้นมาได้ คนบางคนอาจติดนิสัยที่จะมีบทสนทนาที่สร้างความเสียหายดังกล่าว โดยใช้สิ่งเหล่านั้นเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับความล้มเหลว การวิพากษ์วิจารณ์ ยินดีไปกับความทุกข์ของคนอื่น หรือก่อความรุนแรงขึ้นมาในโลก เพื่อที่จะบรรลุความสำเร็จ การละทิ้งบทสนทนาเก่าๆ ของการเป็นคนที่ล้มเหลว และโอบรับบทสนทนาใหม่ของตัวตนที่ประสบความสำเร็จ การเปลี่ยนแปลงภายในนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการบรรลุความยิ่งใหญ่ ถึงเวลาแล้วที่เราจะโอบรับความรับผิดชอบอย่างมีสติและร่วมสร้างสวรรค์บนดินด้วยการใช้จินตนาการอย่างตั้งใจและเลือกสรรถ้อยคำของความรักที่สอดคล้องกับอุดมคติของเรา ใช้จินตนาการของคุณให้เป็นสิ่งที่มากกว่าของเล่นหรือการฝันกลางวัน ใช้มันเป็นประตูไปสู่เส้นทางที่พึงปรารถนาในโลกความเป็นจริงมันคือการนำจินตนาการนั้นมาใส่ไว้ในร่างกายและสูดลมหายใจแห่งชีวิตที่จะเผยตัวออกมาในภายหลัง จินตนาการได้เรียกร้องเราให้มีประสบการณ์ของความฝันในปัจจุบันนี้เลยโดยความเป็นจริงโดยสิ่งที่เราต้องการจะเคลื่อนผ่านประตูแห่งปัจจุบันการออกมาอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่เราจินตนาการถึงฉากเหตุการณ์ในอนาคตที่ราวกับว่ามันได้เผยตัวออกมาในตอนนี้แล้วนั้น เราอาจเผชิญหน้ากับการต่อต้านซึ่งการต่อต้านนี้ทำหน้าที่เป็นสัญญาณที่สำคัญมันจะดึงความสนใจของเราไปสู่สิ่งกีดขวางที่อาจกั้นเราจากการเข้าถึงตัวตนในอนาคตที่เราต้องการซึ่งจำเป็นต้องอาศัยการรู้สึกตัวและความสนใจที่จดจ่อ ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่เราอาจไม่ได้เข้าใจมันอย่างถ่องแท้ได้เชื่อมโยงกับพลังที่เราไม่รู้จักของการสนทนาภายในและสภาวะแห่งจิตใจที่สร้างมันขึ้นมา เมื่อมีการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์มันอาจเป็นสัญญาณที่สำคัญว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่จำเป็นในการควบคุมอาหารทางจิตของเรา เช่นเดียวกับที่มนุษย์ไม่ได้ดำรงชีวิตด้วยขนมปังเพียงอย่างเดียวแต่รวมไปถึงพระวจนะที่มาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าซึ่งเป็นจิตใจของเรา เราจำต้องคอยหล่อเลี้ยงจิตใจด้วยความคิดที่สูงส่งและเปี่ยมด้วยความรัก โปรดใช้จินตนาการให้เป็นดั่งผู้ที่มีส่วนร่วมไม่ใช่เพียงเป็นแค่ผู้ชม ส่งพลังจากจิตใจและอารมณ์ไปสู่ร่างกายแผ่ขยายการรับรู้ของคุณออกไป จินตนาการว่าคุณได้มองเห็นได้ยินและได้สัมผัสสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างเข้มข้น ใส่การจินตนาการด้วยอารมณ์และความรู้สึกของความเป็นจริงการจินตนาการอย่างกระตือรือร้นจะช่วยปลุกจิตวิญญาณแห่งความสำเร็จ และความโล่งใจขึ้นภายในตัวเรา สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นห่างไกลจากการยอมรับสิ่งต่างๆโดยไม่ทำอะไรเลย การนึกภาพตัวเองในที่อื่น คือการเชื่อมช่องว่างระหว่างตอนนั้นและตอนนี้ จินตนาการว่าตัวเองได้ไปอยู่ในสถานที่ที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็นำพาตัวตนที่คุณต้องการที่จะเป็นเข้าสู่ร่างกายของคุณ การใส่ใจกับบทสนทนาภายในของคุณอย่างใกล้ชิด ระหว่างการฝึกจินตนาการ หากบทสนทนาภายในของคุณสอดคล้องกับสิ่งที่คุณจะพูด และสิ่งที่คุณจะทำในโลกจินตนาการ มันเท่ากับคุณได้เชื่อมช่องว่างระหว่างอนาคตและปัจจุบันได้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณเผชิญกับการต่อต้านภายใน ให้มองว่ามันคือการเชื้อเชิญคุณให้เจาะลึกลงไปสู่ความคิดและอารมณ์ของตัวเอง การต่อต้านเหล่านี้อาจชี้ไปที่ความเชื่อที่จำกัด หรือความกลัวที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข หรือการสงสัยที่ซ่อนเร้นอยู่ที่ต้องการถูกรับรู้และได้รับการแก้ไข ลองทำแบบฝึกหัดนี้ แล้วคุณจะสามารถมองเห็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาคุณ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ วันนี้สวัสดีครับ